นี่นะคะวันนี้โบนัสมาทำโปรแกรมนะคะหน้าใสนะคะที่ Medtopia Clinic เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง
อย่างแรกก็มาถึงขั้นตอนการคุมผมนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะทำการ cleansing ให้หน้าเรานะคะ ตอนนวดนี่คือสบายสุดๆเลยค่ะ เคล็ดลับนี้นี่เป็นเคล็ดลับที่จะมัดใจลูกค้าอีกเคล็ดลับหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปลงเจลอันนี้เย็นมากสดชื่นสุดๆนะคะ แล้วก็เริ่มตัว Thermi Rediance ก่อนเลย ตัวนี้ก็จะให้ความอุ่นๆเบาๆนะคะ แล้วก็พี่เอกนะคะทำมือเบามากนอนหลับสบายเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเครื่อง Thermi Rediance ของที่นี่นะคะ ต่อมาเขาก็จะทำการทาเจลอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะยิงเลเซอร์นะคะ ไอ พี แอล เพื่อทำให้หน้าของเราเนี่ยใสกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ลดรอยดำนะคะ รอยสิวด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วเขาก็จะทำการ cleansing หน้านะคะโหวิธีนี้คือฟินสุดๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมามาร์กหน้าทองคำนะคะ ก็จะมีสีเหมือนมัสตาร์ดนิดนึงอะเนาะ แอบน่ากิน ตัวนี้นะคะ ตอนที่มาร์กไว้นะคะ รู้สึกสบายผิวสุดๆเลยค่ะ ชอบมาก
นี่นะคะทุกคนเราก็ทำทรีทเมนต์นะคะมาร์คทองคำเสร็จไปแล้วนะคะ ก็คือมีตัว Thermi Radiance นะคะ แล้วก็ ไอ พี แอล แล้วก็จบด้วยมาร์คทองคำนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่การฉีดวิตามินนะคะ V Shine กันเลยค่ะ
และนี่ก็คือตัว V Shine ของเรานะคะ ที่เรากำลังจะทำการฉีดเข้าไปที่หน้านั่นเอง
Wow.
คือที่บอกว่าคุณหมอมือเบามาก คือมือเบามากจริงๆ ทุกคนนอนชิลมาก และของโบนัสนี่เป็นเคสที่ไม่ฉีดยาชานะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ ยาชาก็เป็นอะไรที่ต้องใส่นะคะ หลังฉีดเสร็จแล้วก็จะมีตุ่มเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆนะคะ
นี่นะคะหลังฉีดเสร็จเราก็ออกไปข้างนอกได้นะคะ แต่มันก็จะมีรอยแดงนะคะ แล้วก็จุดๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่ประมาณแบบ สองสาม ชั่วโมงก็คือจะหายไปนะคะ ไม่ต้องตกใจ
สี่ชั่วโมงหลังจากที่ฉีดเสร็จนะคะ ตุ่มๆก็หายไปแล้ว แล้วก็รอรับความหน้าใสเลยค่ะ